รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีผ่านเลนครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรับชมความสวยงามของสัตว์เลี้ยงที่กำลังเป็นที่นิยมทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับสัตว์เลี้ยงที่ว่านี้ก็คือไก่ชนประเภทสวยงามหลายพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเริ่มได้รับความนิยมในการเพาะเลี้ยงจนขยายเป็นวงกว้างด้วยสีสันที่สวยงามและหลากสีสันนะครับในสายพันธุ์แถมหน้าตาดูหล่อเหลารูปร่างสูงใหญ่สง่างามยังกับนายแบบครับจึงทำให้นะครับได้รับความสนใจจากผู้ที่ชื่นชอบสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้เลี้ยงได้เป็นอย่างดี ภายในหมู่บ้านพื้นที่ตำบลกะลุปังอำเภอรามันจังหวัดยะลาถูกตั้งเป็นจุดศูนย์กลางให้กับสมาชิกกลุ่มอนุรักษ์ไก่ชนสวยงามเมืองรามันได้ร่วมกันพัฒนาไก่ชนสวยงามสายพันธุ์ต่างๆในไทยและเพื่อให้ผู้คนที่ชื่นชอบได้มารับชมแลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆในเรื่องราวของไก่ชนสวยงามซึ่งถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้โดยเฉพาะสายพันธุ์ที่มาแรงเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้ก็คือไก่เหลืองหางขาว5พระองค์นั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในห้องนอนของน้องไก่นะครับซึ่งไก่ที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็เป็นไก่ที่เหมือนกับว่าเป็นไก่คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยนะครับซึ่งมีนามว่าไก่เหลืองหางขาวใช่ไหมครับแบร์
ครับผม
ซึ่งตอนนี้ก็ เราจะมาเปิดผ้าคลุมแล้วก็นำน้องออกไปข้างนอกเพื่อจะไปเอาน้องไป ตากแดดใช่ไหมดูแลเรื่องสุขภาพไปดัดหางบ้างไปเช็ดทำความสะอาดอาบน้ำอะไรบ้างนะครับแบร์นะ
ใช่ อาบน้ำครับครับ
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าไก่ของที่นี่เนี่ย จะมีหน้าตาสีสันสวยงามขนาดไหนนะครับเดี๋ยวให้แบร์เปิดซุ้มแรกกันเลยแบร์เอาครับมาลุ้นนะครับนี่ครับ มีกันหลายตัวมากนะครับตอนนี้เป็นเกรดที่อาแบร์เขาใช้ในการประกวดนะครับช่วงนี้ไม่มีสนามประกวดก็คือเราก็ประมาณว่าดูแลเขา
คือ ดูแลเขา
ในแต่ละวันให้เขามีสุขภาพดีนะครับแบร์อันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรแบร์
ครับผม ครับผม ไก่เหลืองหางขาวพระเจ้าห้าพระองค์ตัวนี้ครับผม
นี่เลยใช่ไหมครับเหลืองหางขาวพระเจ้าห้าพระองค์นี่อันนี้เป็นเกรดประกวดนะแบร์นะ
ครับผม ครับผม
โอเคแล้วก็ฝั่งนี้อะแบร์ ไปดูฝั่งนี้บ้างไก่เยอะมากครับตรงนี้โอ้โหแล้วก็มีแบบสีสันเยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะได้ดูนะครับว่า
ตัวนี้ก็ไก่เหลืองหางขาวพระเจ้าห้าพระองค์เหมือนกัน
จะสวยขนาดไหน นี่ก็เหลือหางขาวพระเจ้าห้าพระองค์นะครับที่เขาเรียกกันนะครับตามตำราของไทยเรานะครับนี่เรื่องเล่ามากมายนะครับไก่เหลืองหางขาวเนี่ยอันนี้ก็ถือว่า
ครับผม ครับ ครับผม
โอ้โหหล่อนะแบร์ <laughs> หล่อนะโอเค
ครับพอใช้ได้ ครับผม
อาแบร์ตรงนี้มีชื่อกลุ่มไหมแบร์
ตัวนี้มีชื่อทีมรามันทีม
รามันทีม
เป็นชื่อย่อยแล้วก็กลุ่มใหญ่ของสามจังหวัดนี้จะเป็นกลุ่มอนุรักษ์ไก่เหลืองหางขาวจังหวัดชายแดนใต้
เป็นชื่อย่อย ครับผม
ครับผม
กลุ่มของรามันเนี่ย จัดตั้งมากี่ปีแล้วแบร์
กลุ่มรามันนี่น่าจะเป็น ปีกว่าๆเองเพราะว่าเป็นน้องใหม่
อ๋อเป็นน้องใหม่
ส่วนมากจะเป็นเด็กรุ่นใหม่เข้ามา
สมาชิกเยอะไหมแบร์
เพื่อ สมาชิกประมาณ20กว่าคนตอนนี้ครับผม
20 กว่าคน เยอะนะครับ
ก็ใช้ได้อยู่ตอนนี้ครับ
และเห็นว่าเป็นกลุ่มที่เป็นดาวรุ่งมาแรงด้วยนะ
ครับ
ทำไก่ออกประกวดติดรางวัลเยอะแยะมากมายนะ
ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ที่ผ่านมา
โอเคผมเริ่มอยากจะดูแล้วแหละว่าไก่ที่เคยผ่านสนามประกวดเนี่ยจะมีสายพันธุ์อะไรบ้างสีสันสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราเอาไก่เนี่ยทั้งหมดนี้แหละ
ครับ
เก็บประกวดเขาเรียกนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราเอาออกไปวางข้างนอกให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดๆว่ามันสวยงามขนาดไหน
ได้ครับ
โอเคไหมนะ
โอเคครับได้
โอเคครับเดี๋ยวเราย้ายไก่ไปข้างนอกกันครับคุณผู้ชมโอเคครับ
ผม
โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับได้เวลาที่เราจะมาชมความงามของไก่สายพันธุ์ไทยแท้นะครับแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีความสวยงามและเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนะครับแต่เราจะรู้จักสายพันธุ์ไก่ไทยแต่ละสายพันธุ์ได้อย่างไรวันนี้ผมอยู่กับพี่สอนครับพี่สอนเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญแล้วก็เป็นผู้ที่ เพาะเลี้ยงไก่สายพันธุ์เหล่านี้นะครับมาหลายปีแล้วก็มีการตั้งกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มอนุรักษ์ไก่
สวยงามรามัน
สวยงามของรามันก็คือจังหวัดยะลา
ครับ จังหวัดยะลา
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าแต่ละสายพันธุ์สวยงามแบบไหนอย่างไรอ่ะพี่สอนตัวนี้เป็นไก่อะไรครับ
ตัวนี้เป็นไก่สายพันธุ์เขียวเหล่าหางขาว
เขียวเหล่าหางขาว
เขียวเหล่าหางขาว จุดเด่นของเขาก็คือจะมีความขาว
ครับ
ที่หางเนาะแล้วก็จะมี
ขนหางขาว
ขนหางขาวแล้วก็
ขนตัว
ขนตัวตามสร้อยจะมี
อ๋อขนพื้นเขาน่าจะมีแบบเหลือบสีขาว
เหลือบ เหลือบสีขาวดำเขียว
ปกติแล้วมันก็จะต้องเป็นสีดำหมดใช่ไหมแต่เขียวเหล่านี่คือเอกลักษณ์ของเขาคือ
ครับผม ต้องมี ทำเหล่า
ก็คือดูเป็นสีเขียวแต่พอเราแหวกดูข้างในมีขนสีขาว
ในสร้อย ครับ มี สีขาวเป็น ไก่สายพันธุ์นี้เป็นณปัจจุบันเป็นไก่ที่ใกล้สูญพันธุ์
ครับ
เป็นไก่ที่ใกล้สูญพันธุ์เป็นไก่ที่หายาก
หายากนะ ตัวนี้สภาพอาจจะดูแบบรกๆหน่อยเพราะว่าเขาเห็นว่าเป็นพ่อพันธุ์อยู่อ๋อก็เลยไม่ได้ดูแลเรื่องร่างกายคือผสมพันธุ์อย่างเดียว
เป็นพ่อพันธุ์ครับเป็นพ่อพันธุ์ ครับ ผสมอย่างเดียวครับ
เอามาให้ดูเพื่อจะให้เห็นว่าไก่สายพันธุ์เนี่ยเขียวเหล่าเนี่ยมันเริ่มจะหายากแล้ว
ครับ
ให้ช่วยกันอนุรักษ์
ช่วยกันอนุรักษ์ครับเป็นไก่ไทยแท้
นะ อ่ะ ไทยแท้ดูนะครับนี่สวยงามมากไก่ไทยไม่แพ้ไก่ที่อื่นนะสวยงามไป โอเคอ่ะตัวที่สองโอ้โห คลึ้มมาเลยครับคุณผู้ชมคลึ้มมาเลยอันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรครับพี่สอน
เขียวหางดำ
เขียวหางดำ มีกี่เขาเรียกมีชื่ออื่นไหม
ในเขียวหางดำนี้เขาจะแยกย่อยอีก
ครับ มีแยกย่อยไปอีก
ไปอีกนะครับก็
อ๋อ
ลักษณะเขียวหางดำนี่ก็คือแข้งดำเล็บดำเดือยดำ แล้วก็ปากดำ
จะงอยปากดำ
ตาลาย
คือต้องดำหมดนะแล้วก็สีพื้นก็คือที่เห็นนี่ไม่ใช่สีดำนะครับคุณผู้ชมเป็นสีเขียว
ครับ เป็นสีเขียว
นี่คือเราอยู่ในที่ร่มไง
ครับ
แต่ถ้าเกิดเขาได้อยู่แบบกระทบกับแสงแดดนี่นะขนเขาจะเป็นแบบมันประกายเป็นแบบสีเขียวคล้ายๆเหมือนกับเปลือ
หอยแมลง
กหอยเหมือนกับแมลงทับอ่ะ
ครับ
สวยนี่คือเป็นไก่เขียวอันนี้เป็นไก่ที่มีประวัติความเป็นมาของประเทศไทยเหมือนกัน
ครับ
เห็นว่าเป็นไก่ทรงเลี้ยงของ พระยาพิชัยไหม
พระยาพิชัย
ตัวนี้นะพระยาพิชัยดาบหัก
ครับครับ พระยาพิชัยดาบหัก
นี่มีประวัติความเป็นมานะนี่คุณผู้ชม ตัวนี้ก็เป็นเกรดประกวด
เกียรติประกวดครับตัวนี้ผ่านสนามมาแล้วได้ชนะเลิศรางวัลที่1ของรุ่นของเขา
ผ่านสนามมาแล้ว โอ้โหนี่ชนะเลิศมาแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่า
ตอนนี้กำลัง
เขากำลังถ่ายขนอยู่นะเขาพักผ่อนอยู่ช่วงนี้นะสวยครับสวยนี่คุณผู้ชมดู แล้วครับนี่น่ารักมากเขาเชื่องมากนะเขาอาจจะดูหน้าตาดุนะแต่จริงๆแล้วเขาไม่ดุเขาน่ารัก
ก็
<laughs> นี่โอเคไม่เป็นไรไปตั้งไว้นี่เลยเดี๋ยวเราไปตัวต่อไป นี่ครับตัวนี้ก็สว่างขึ้นมาหน่อยนะครับสีสะอาดตาครับอันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์อะไรครับพี่สอน
ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ดอกหมากครับ ดอกหมากหางขาว
ดอกหมากหางขาว โอ้โหตัวใหญ่มากคุณผู้ชมแล้วเขาดูสะอาดมากเลยนะ
ตัวใหญ่ครับตัวนี้เป็นไก่ อุดมทัศนีเลยครับ
อุดมทัศนีหมายความว่าอะไรพี่สอน
ความอุดมทัศนีเนี่ยคือเข้าตำราของไก่งามครับ
เข้าตำรา ทุกส่วนทุกจุดของร่างกาย
ทุกส่วนทุกจุดครับ
อ๋อนี่คือเป็นแบบเกรดประกวดก็ได้เกรดพ่อพันธุ์ก็ดี
ตัวนี้ ครับ เกรดพ่อพันธุ์ก็ดีประกวดก็ได้ครับ
โอ้โหไก่สมบูรณ์มากคุณผู้ชม
มีลักษณะพิเศษของเขาก็คือมี
นี่
แผงข้างครับ
อ๋อจะมีสีตรงนี้นะเขาเรียกว่าสร้อยนะ
ครับ สร้อยครับ
ปกติมันจะไม่มีนะ
ก็เรียกว่าเป็นไก่สกุลสูงครับ แล้วก็หน้าคอก็จะมีสังวาน
สวยสวย นี่ อ๋อเนี่ยครับขนเป็นสีเหลือบๆเขาเรียกสังวาน
นี่ก็ เรียกว่า สร้อยสังวานครับ
ตัวนี้กี่กิโลพี่สอน
ตัวนี้อยู่ 4 กิโล
ประมาณ
4 กิโล 2ครับ
4 กิโล 2นะครับ
กิโล 2แล้วก็
อันนี้ถ้าเกิดไปเข้าสนามประกวดนี่เราจะเข้าประกวดในรุ่นอะไรครับพี่สอน
ตัวนี้เขาจะมีรุ่นคละสีครับ
รุ่นคลาสสีนะอันนี้ลงได้เลยทุกสนาม
ครับ ลงได้เลยครับทุกสนาม
ไอ้ยา <laughs> นี่นะสวยนะครับคุณผู้ชม
ตัวนี้ สวยสวยมากครับตัวนี้
นี่ดอกหมากหางขาว สะอาดสะอ้านมาก โอเคไว้นี้แหละโชว์ตรงนี้แหละอ่ะไปตัวต่อไปเอาครับตอนนี้เริ่มจะมาสีเหลืองกันบ้างนะครับสีเหลืองนี่ก็ส่วนมากแล้ว
ครับ
คุณผู้ชมหลายท่านน่าจะรู้จักดีนะครับเป็นไก่เรียกว่าเป็นไก่คู่บ้านเมืองของประเทศไทยคือเบอร์หนึ่งอันดับต้นๆเลยที่มีชื่อว่าเหลืองหางขาว5พระองค์นี่แบบนี้เลยอ่ะพี่สอน
โอเคครับ
ยังไงตัวนี้
ตัวนี้เป็นไก่เหลืองหางขาวพระเจ้าพระองค์
เหลืองหางขาวพระเจ้า5พระองค์
เป็นไก่ของ
พระนเรศวร
สมเด็จพระนเรศวรครับ
ที่บอกว่าไปมีประวัติความเป็นมาที่ว่าไปตีแลกเมืองแลกบ้านแลกเมืองกับพม่าสายพันธุ์นี้แหละ
ครับ ครับ สายพันธุ์นี้ครับ
แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศไทย
ครับ
ทราบมาว่าต่างประเทศเนี่ยเขาก็เริ่มสนใจแล้วนะ
ต่างประเทศเขาก็เริ่มสนใจนะครับตอนนี้ก็มาเลเซียอินโดนีเซียประเทศแถวโซนอาหรับคูเวต
ครับ
อเมริกาเขาก็เริ่มสนใจเริ่มที่อยากจะนำเข้าของเขาเริ่มนำเข้าครับจากประเทศไทย
มันไปไกลขนาดนั้นเลยนะครับ
ครับ
อย่างตัวนี้ก็คือเตะ
เกรดประกวดครับตอนนี้เป็นเกรดประกวดจุดเด่นครับเนี่ยไก่เหลืองหางขาวพระเจ้าห้าพระองค์คำว่าพระเจ้าห้าพระองค์ก็คือเขาจะมีหย่อมกะ5 จุด
ประกวด มาแล้วด้วย ครับ ครับ
ในตัวครับก็คือหัวงอก
จุดแรกคืออ๋อหัวสีขาวมีหงอกขาวๆ
ครับหัวงอก
1จุด
แล้วก็หัวปีกสองข้างครับ
หัวปีกสองข้างขาวๆนี่คืองอกเขาเรียกงอกเป็น 3
ครับและ ครับแล้วก็
หัวเข่า
หัวเข่าสอง
อ๋อตรงข้อเข่านี่ค
ข้อเข่านี่ก็คือต้องมีหย่อมกะ
ือที่มาของพระเจ้า5พระองค์
หย่อมกะ พระเจ้าห้าพระองค์
ถ้าจุดไหนใน5จุดไม่มีหย่อมขาวสักจุดหนึ่งก็คือ
ก็คือถ้าสมมติว่าไม่มี
ไม่เต็มสกุลไหมเขาเรียก <laughs>
พระเจ้าห้าพระองค์เขาเรียกว่าเป็นไก่เหลืองเอกา
คือไม่มีหมดทุก5จุด
ครับจะเป็น พื้นดำกับสีสร้อย
ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอ๋อแต่ถ้าเต็มสกุลต้องแบบนี้
เป็นสกุลต้องแบบนี้ครับ
นี่ครับนี่คือความสวยงามนะครับ
ก็คือปากแข้งต้องสีงาช้างครับ
นี่งาช้าง
ครับตาปลาหมอ
ครับ
หงอน
ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เป็นช่วงที่แบบไม่ได้มีโปรแกรมเดินสายไปแข่งขันนะครับ นักประกวดทั้งหลายก็ประมาณว่าอยู่ในช่วงที่พักร่างกายนะครับก็สีสันหน้าตาก็อาจจะไม่ประกายมากแต่จะบอกว่าถ้าถึงวันที่จะประกวดเนี่ย
ร่างกายครับ
2-3 วันเนี่ยทางฟาร์มเนี่ยเขาก็จะมีการดูแลสุขภาพแล้วก็ขนมันดัดหางเดี๋ยวจะได้ดูว่าถ้าดัดหางออกมาแล้วจะเป็นไงนี่คุณผู้ชมนี่เป็นสภาพที่แบบหางเดิมๆธรรมชาตินะครับอาจจะบอกว่าเทคนิคการประกวดไก่สวยงามนะครับ เขาจะต้องดัดหางให้ตรงให้กลาง ถึงจะสวยแบบนี้ถือว่ายังไม่ได้ดัดเพราะว่าเราพักไก่อยู่นะเดี๋ยวเราไปดูตัวที่2ที่เป็นตัวเด่นสุดของฟาร์มนี้แล้วก็ดัดหางเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูว่ามันจะ สวยงามขนาดไหนไปตัวที่2ครับนี่ครับจะสังเกตนะครับว่าตัวนี้ดูครับดูหางนี่หางที่ผ่านการดัดแล้วนะครับดัดด้วยมือเปล่านะครับก็เป็นเทคนิคในการที่จะ นำไก่ไปประกวดนะครับต้องดัดทุกตัวครับนี่ ส่วนความสวยงามของการ ดัดหางไก่เนี่ยก็ต้องอยู่ที่ความชำนาญของคนดัดถ้าคนดัดมีความสามารถคนดัดมีประสบการณ์เขาก็ดัดได้สวยแต่ถ้าใครที่ดัดไม่เก่งไม่มีประสบการณ์เนี่ยมันก็จะดัดได้ไม่สวยเท่านี้นี่ ตัวนี้สีจะอ่อนกว่าตัวก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นสีที่ตลาดต้องการสูงมากเลย
ครับตัวนี้ ต้องการสูงมากครับ
แบบไหนที่ตลาดต้องการมากครับ
ก็คือเราที่นี่เขาพยายามจะเพาะไก่ให้ได้โทน
สีโทนสีมาอันดับหนึ่งเลยเหรอ
สี โทนสีแล้วก็โครงสร้างใหญ่
ครับ
ครับโทนสีก็เป็นสีนี้เขาเรียกว่าเป็นเฉดสีเหลืองทอง
สีเหลืองทอง
เหลืองทองแล้วก็จุดเด่นของ ชมรมของเรานี่ก็คือเราพยายามจะเพาะให้ได้ขาว
ครับ ให้ขาวหางให้หางขาวให้เยอะที่สุด
หางขาว ให้เยอะที่สุดหางขาวประหลอด
หรือถ้าว่าได้ทั้งกอก็ยิ่งดี
ครับ
<laughs> แต่ยากหน่อยใช่ไหม <laughs> อ๋อแต่อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ ขาวประหลอดครับเขาเรียกว่าขาวประหลอด ครับตอนนี้ดีกรีของเขา
ครับ
ได้ เขาเรียกว่า ชนะเลิศยอดเยี่ยม best in show
ได้รางวัลชนะเลิศ Best in Show
ก็คือ ที่หนึ่งของเขาจะมีที่หนึ่งของทุกรุ่นนะครับ
ครับ
มาชิงกันอีกรอบหนึ่ง
มาชิงกันอีกทีนะ
แต่นี้ก็
อันนี้คือที่สุดของที่สุดเลย
ที่สุดของที่สุด
ตัวที่เป็นสร้างหน้าตาให้กับกลุ่มเราคือตัวนี้เลย
best ครับอันนี้ best on the best ครับตัวนี้
นี่ เดี๋ยวเราจะมีการสาธิตนะให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเขาดัดหางยังไงจากหางแบบนี้นะที่ไม่สวยเนี่ยธรรมชาติของไก่แล้วก็ดัดให้เป็นแบบนี้เพื่อพร้อมที่ประกวด
ครับ
จะดูว่าวิธีการดัดเขาดัดยังไงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือการ ดูแลในเรื่องของสุขภาพ ความสมบูรณ์ของขน
สมบูรณ์ของผลครับ
เขาทำอย่างไรเขาอาบน้ำแบบไหนไก่ เดี๋ยวพาไปดู
ครับ
คุณผู้ชมครับคนที่เลี้ยงไก่สวยงามเนี่ยโดยเฉพาะไก่เหลืองหางขาว5พระองค์เนี่ยเป็นที่รู้กันครับว่าการที่เราจะเตรียมตัวนำไก่ไปเข้าสู่สนามแข่งขันเนี่ย สิ่งที่สำคัญระดับต้นๆเลยก็คือการจัดทรงหางหรือที่รู้จักกันง่ายๆว่าการดัดหาง วันนี้ก็น้องเขาจะมาสาธิตการดัดหางนะครับจากหางไก่ที่มันแบบงอๆตามธรรมชาตินะครับทำให้มันตรงแล้วให้มันกลางเวลาเข้าประกวดเนี่ยมันจะได้สะดุดตากรรมการและกรรมการก็จะให้คะแนนหาง คะแนนที่ดีด้วยนะผมว่านะนี่วิธีการทำเขาทำอย่างนี้คุณผู้ชม ไม่มีอุปกรณ์นะครับใช้เพียง เล็บไหมวี
นิ้วชี้
ใช้นิ้วชี้นะเดี๋ยวลองทำดินิ้วชี้
สอดใต้
สอดใต้ ก้านหางมันแล้วก็
การหางก็ใช้ เล็บกด
ใช้เล็บกดดัดไป
กดไปเรื่อยๆใช่
อ๋อให้มันตรง แล้วแต่ละตัวเนี่ยเราใช้เวลา ทำนานไหมแต่ละตัวเนี่ยจนเสร็จเนี่ยตั้งแต่แบบหางธรรมชาติเนี่ย ประมาณกี่นาที ตัวหนึ่ง ครึ่งชั่วโมงได้ไหม
5 นาที ไม่ถึง
โอ้ย <laughs> กี่นาที10 นาทีอะ
10 นาทีใช่บางตัวก็ไม่ถึง
ไม่เกิน 10 นาที อ๋อตัวไหนที่หางเยอะๆหน่อยก็ช้าหน่อยตัวไหนที่หางน้อยหน่อยก็เร็วหน่อย
อ่า ใช่ใช่
อ๋อก็ต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้ว
ตรง
ยากไหม
ไม่ยาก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 
ไม่ยากอะเราเป็นแล้วไง
ใช่ใช่ใช่
เอาเล่าไปตอนย้อนหลังมาหน่อยตอนที่เราเริ่มหัดอะยากไหม
ก็ดูใน YouTube อ่ะแล้วก็หัด
อ่ะฮะ หัดไป
บาง แรกๆก็กดนี่งอบ้างหักบ้าง <laughs> ใช่
<laughs> ไปแบบนี้เลยใช่ไหมไม่ตรงใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็ฝึกไปเรื่อยๆ
ต้อง ฝึกต้องฝึก
อ๋อก็ต้องใช้เวลากับมันด้วยนะใจเย็นๆใช่ไหมไปทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้น เห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ย
คร่าว
หางจะเริ่มกลางแบบนี้เขาจะดัดเห็นไหมนี่ตัวนี้โอ้ยตัวนี้สวยมากเลยสีเขาแบบสว่างเป็นเหลืองทองอลามเลยคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้เล็บดัดถ้าเกิดเราลงน้ำหนักไม่สม่ำเสมอหรือแรงเกินไปนี้
ๆก็หัก ก็หัก
ขนหักหักนี่คือเสียหายเลยนะ
ใช่ เสียหายต้องรอเป็นเดือนอ่ะ2-3 เดือน
โอ้โห
2-3 เดือน
แสดงว่าการขั้นตอนการดัดหางจะก่อนที่จะเข้าไปประกวดเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเลย
เออ
นี่คุณผู้ชมดูนะนี่ พอดัดมามันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม ดูหางเขาสินี่ สวยนะครับนี่ ตัวนี้ถือว่าจัดนะครับตัวนี้เนี่ยดีกรี แชมป์มาหลายสนามแล้วครับตัวนี้เนี่ยนี่ถ้าตีเป็นมูลค่าวีอะตีมูลค่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้เอาตัวนี้ตีเป็นมูลค่า คิดว่า
30,000
30,000คือถ้าเราขาย ประเทศเพื่อนบ้านที่เขาชอบมาเอาไก่ที่เราเนี่ยถ้าเราเสนอ 30,000 นี้ว่าน่าจะจบนะ
ไม่มาเลยแบบจะเอาแล้ว30,000
อ๋อมีคนมีขอแล้ว
เดี๋ยว
30,000 แต่ว่าทางกลุ่มไม่ขาย
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าต้องการเอามันไปสร้างชื่อเสียงให้กับกลุ่มของเราอยู่แล้วก็เก็บไว้ทำพ่อพันธุ์ด้วยก็ค่าตัวก็อยู่ประมาณ
ใช้ทำพ่อพันธุ์ด้วยใช่
30,000 ครับตัวนี้ผู้ชมดูดิ เนี่ย อายุกี่ปีตัวนี้
ตัวนี้เพิ่งจะ 6 ขวบ
โอ้ปีกว่า
ปีกว่าปีกว่า
ยาวๆครับยาวๆนี่ยังผ่านสนามอีก
นี่ ยังถ่ายขนอยู่นะ
โอ้โหก็โอเคก็
ขนยังไม่สุดตัว
สนามหน้าก็ขอให้ประสบความสำเร็จอีกนะตัวนี้ <laughs> มีชื่อไหม
เจ้าตุ้ยนุ้ย
<laughs> ไอ้ยา
เจ้าของตั้งนะ
ชื่ออะไรนะ
ตุ้ยนุ้ย
ตุ้ยนุ้ย
ใช่เจ้าของนะ
<laughs> ชื่อน่ารักมากตุ้ยนุ้ย
ผม
<laughs>
ไก่ชนพระนเรศวรมหาราชเป็นไก่ชนตามประวัติศาสตร์ซึ่งปรากฏอยู่ในพงศาวดารเมื่อครั้งที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงพำนักอยู่ในกรุงหงสาวดีประเทศพม่าพระองค์ทรงนำไก่เหลืองหางขาวไปจากเมืองพิษณุโลกเพื่อนำไปชนกับไก่ของพระมหาอุปราชาเป็นไก่ชนที่มีลักษณะพิเศษมีความเฉลียวฉลาดในการต่อสู้จึงชนชนะจนได้รับสมญาว่าเหลืองหางขาวไก่เจ้าเลี้ยง ซึ่งเมื่อหลายปีที่ผ่านมาสำนักงานปศุสัตว์ในหลายจังหวัดได้ศึกษาค้นคว้าทำการส่งเสริมและเผยแพร่และได้มีการจัดการประกวดขึ้นเรื่อยมาเพื่อเป็นการอนุรักษ์และพัฒนาสายพันธุ์ให้คงอยู่เป็นสมบัติคู่ชาติตลอดไป ไก่ชนสายพันธุ์เหลืองหางขาวเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปแล้วว่ามีถิ่นกำเนิดอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกจนถึงขณะนี้ไก่ชนพระนเรศวรมหาราชนับว่าเป็นของดีของจังหวัดพิษณุโลกและเป็นสมบัติของชาติไทยที่กำลังได้รับความสนใจกันอย่างแพร่หลายทั่วประเทศจริงๆแล้วนะครับไก่ชนสวยงามที่นำมาเลี้ยงเพื่อการประกวดนั้นมีด้วยกัน 12 สายพันธุ์แต่ที่เรานำเสนอในวันนี้เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นครับ ส่วนการเลี้ยงไก่ชนสวยงามก็ไม่มีอะไรยาก หากเราคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดีมาเลี้ยง เราเลี้ยงด้วยข้าวเปลือกผสมหัวอาหารแต่ละชนิด และวิตามินบำรุงส่วนต่างๆของร่างกาย พร้อมด้วยการอาบน้ำทำความสะอาดกำจัดไรต่างๆ ไก่จะมีสุขภาพดี สะอาด และสีขนสวยงามอยู่สม่ำเสมอ
ครับคุณผู้ชมครับหนึ่งในการดูแลไก่สวยงามนะครับ เพื่อที่จะประกวดนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าการอาบน้ำไก่นะแบบนะสำคัญมากไหมแบบอาบน้ำไก่มันช่วยในเรื่องอะไรบ้างแบบ
ครับผม คือ การอาบน้ำไก่นี่เราต้องดูแลช่วยขนเราต้องให้มันสะอาดอ่ะ
อืม ครับ
เพราะว่ารายละเอียด
อืม
ขนนี้ถ้าเราไม่ เน้นก็ไก่จะไปสวยงามตรงไหนถ้าขนมันไม่สวยใช่ไหม
อืม ครับก็คือว่าแน่นอนว่าเวลาเราประกวดเนี่ยคะแนนหลักๆก็จะมาจากนี่แหละสีสันของขนนี่แหละถ้าสมมุติว่าไก่เราสีสวยแต่เราไม่ดูแลเรื่อง
ใช่ใช่
สุขภาพเรื่องขนไม่ได้อาบน้ำเนี่ย
ใช่ ใช่
มันทำให้ความสวยงามของขนเราเนี่ยที่ควร จะสวยงามเนี่ยมันจะกลับกลายเป็นด้อยลง
ใช่บางทีมันก็จะมีแมลงอะไรมากัดเราจะได้
อืม อ่า
มัน
ดูแลมันใช่ไหมแล้วน้ำที่ใช้นี่เป็นน้ำทั่วไปใช่ไหมน้ำเปล่าธรรมดาแล้วสบู่นี่แบบสบู่อะไรอ่ะ
ดูแลมัน น้ำทั่วไป สบู่แชมพูก็ได้
โอ้โหแชมพูนะครับ
สไลด์ก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่เทคนิคของคน
ใช้แชมพูอาบน้ำ ชนิดเดียวกับที่เราสระผมเลยนะแบนะ
ครับผม
อ๋อก็เนี่ยแบบเนี้ยไม่มีอะไรมากเลยนะครับนี่เห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้ทั่ว
ให้ทั่วสะอาด
สะอาด แล้วก็มาลงแมลงพวกไรเขาก็จะไม่อยู่นะ
ใช่ใช่
แล้วพอเราถูสบู่แล้วเสร็จปุ๊บก็ราดน้ำแค่นั้นเอง
ใช่ ราดน้ำตากแดด มันแห้ง
อืม ครับแต่ช่วงที่เรากำลังอาบน้ำเขาเนี่ยเราก็ คอยเปิดนู่นเปิดนี่ดูเช็คร่างกายบ้างนะกันไปนะว่าผิวพรรณเขาเป็นยังไงเนี่ยเปิดดูหนังนะ
ครับผม อ่า ดูหนัง
ถ้าเราเจอแผลหรือเจออะไรกัดแล้วก็ ใช้ยามารักษาตอนนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการดูแลนะครับเพราะถ้าเกิดเราไม่จับมาอาบน้ำเนี่ยขนไก่เนี่ยมันฟูปิดหมดเนี่ยถ้าเราไม่แหวกไม่เห็นแต่เวลาขนไก่มันโดนน้ำปุ๊บเนี่ยมันจะเปิดดูเนี่ยเปิดดูรูขุมขนเปิดดูหนังง่ายคุณผู้ชมเนี่ยจะได้รู้เลยว่ามันมีแผลจากยุงกัดจากไรกัดหรือเปล่า
เราจะ ใช่ ใช่ อ่าใช่ ดูแล
โอเคนี่เดี๋ยวเราก็ เอาน้ำราดก็เสร็จแล้ว
ครับผม
แล้วก็นำไป
นี่ก็จะเสร็จ
ต้องตากแดดไหมแบ
ต้องตากแดดประมาณตากพอแห้งพอไม่ต้องแบบ
ตาก พอแห้ง ไม่ต้องแห้งสนิท
ไม่ต้องให้สนิทให้น้ำมันแห้งพอ
ให้มันหมาดๆแล้วก็ค่อยจับเข้าไป
ใช่ใช่ ครับผม
โอเคแบล้างเลยถูสบู่มาสักพักใหญ่ๆแล้วใช้เวลาเหมือนกันนะครับเนี่ย
อืม ใช้เวลาเหมือนกันประมาณ10-15 นาที
ครับแต่ว่าการอาบน้ำเนี่ยผมมองเห็นอีกความรู้สึกนึงก็คือว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการมอบความรักให้กับไก่เราด้วยนะแม่นะ
ครับผม
แล้วไก่มันก็จะมีความคุ้นเคยกับเราเพราะเราต้องอาบน้ำมันนี้คุณผู้ชมเห็นไหมเขาจะนิ่งนะเห็นไหมเนี่ยถือว่านิ่งนะปกติเนี่ยถ้าไก่ที่ไม่เคยอาบน้ำทั่วไปเราจับมาอาบน้ำมันจะดิ้นกว่านี้อีกคุณผู้ชมนี่คือเขาเคยแล้วแหละแล้วเขาก็คุ้นจำหน้าเจ้าของเขาได้นี่ล้างสบู่ออกแล้วเดี๋ยวจะพาไป
ใช่ ครับ
ผึ่งแดดสักหน่อยนึง
ครับผม
แล้วเวลาแดดมันแห้งเวลาขนมันแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยขนเขาก็สะอาดมันแววนะ
มันแววเลย
โอเคไปครับคุณผู้ชมไปตากแดดกัน
คุณผู้ชมครับ หากคัดเลือกสายพันธุ์ตามลักษณะมาตรฐานประจำสายพันธุ์นั้น จะสามารถเพิ่มมูลค่าให้ไก่ชนสวยงามได้ถึง 10 ถึง 100 เท่าเลยละครับ ยิ่งโดยเฉพาะตัวที่ผ่านสนามประกวดมาแล้ว ได้รางวัลชนะเลิศ บอกได้เลยครับว่าซื้อขายกันหลักแสนเลยละครับ สำหรับผู้ที่ชอบเพาะเลี้ยงนะครับ นอกจากจะได้รับความสุขใจแล้ว ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองได้ด้วยครับ และที่สำคัญไปกว่านั้น ไก่ชนสวยงาม ยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีมาแต่อดีต เป็นสมบัติของชาติ ที่พวกเราคนไทยทุกคนควรค่าแก่การอนุรักษ์ เอาละครับ หมดเวลาสำหรับการติดตามรับชมรายการวิถีผ่านเลนกันแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ และพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจได้ใหม่ในตอนต่อไป ลากันไปก่อน สวัสดีครับ